หนังสือเรียนภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่3บทที่6เรื่องพลังงานคือชีวิตบทนี้มีความหมายทั้งหญิงชายต้องช่วยกันถนอมใช้พลังงานนั้นชีพสุขสรรสะดวกสบาย อักษรน,นำจำจงดีควบกล้ำม,มีมากหลากหลายอ่านถูกอย่างแยบคายคำขวัญฉายแววเฉียบคมที่บ้านเสียงผู้ประกาศข่าวทางโทรทัศน์ดังชัดเจนพรุ่งนี้ตั้งแต่หกนาฬิการาคาน้ำมันจะขึ้นอีกลิตละ40สสตางค์โอ้โห ขึ้นราคาอีกแล้วเหรอต้องออกไปเติมน้ำมันรถส่งของก่อนพอพูดและรีบวคว้ากุญแจขับรถออกจากบ้านไปทันทีโอ้ยแย่เลยของต้องแพงขึ้นเงินไม่พอใช้แน่ๆแม่ร้องเสียงดังลูกๆนั่งงงเกิดอะไรขึ้น ทำไมพ่อกับแม่จึงดูเดือดร้อนที่ตลาดแม่ค้ายื่นถุงใส่ของให้ลูกค้าทั้งหมด32บาทคะ่ะคุณ30บาททุวนๆได้ไหมแม่ค้าลดราคาลงหน่อยโถคุณเห็นใจแม่ค้าเถอะน้ำมันก็แพงแค่นี้ก็ขาดทุนแย่แล้วคะ่ะ เสียงแม่ค้าโอดครวนอย่างน่าสงสารที่ร้านอาหารเจ้าของร้านนั่งปรับทุกข์กับลูกจ้างมีคนนั่งรับประทานอาหารอย่างอริออร่อยอยู่สองถึงสามคนน้ำมันขึ้นราคาแก๊สขึ้นราคาอาหารในร้านของเราก็ต้องขึ้นราคาตามต่อไปจะมีใครเข้าร้านล่ะ ถ้าเราต้องปิดร้านแล้วเราจะไปทำอะไรกันดีล่ะครับลุงที่โรงเรียนเป็นอะไรกันคะเด็กๆทำไมดูหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นกันเลยเกิดอะไรขึ้นครูประจำชั้นทักทายนักเรียนคุณครูครับแค่น้ำมันขึ้นราคาพ่อกับแม่ก็ไม่พาผมไปเที่ยวทั้งที่สัญญากันไว้แล้วด้วย คุณครูขาหนูกินอาหารเมื่อเช้าไม่อิ่มเลยแม่ค้าตักให้หนูนิดเดียวเขาบอกว่าน้ำมันแพงกินแค่นี้ก็แล้วกันบ้านผมมืดไปเลยเพราะแม่บอกให้เปิดไฟเท่าที่จำเป็นไฟดวงไหนไม่ใช้ต้องปิดทันทีหนูชอบอาบน้ำอุ่น ป้าก็ไม่ต้มน้ำให้บอกว่าเปลืองแก๊สผมอาบน้ำนานไปหน่อยพี่ก็หาว่าเล่นน้ำไม่ประหยัดอีกหน่อยจะไม่มีน้ำใช้เออหนอแค่น้ำมันขึ้นราคาอย่างเดียวกระทบไปถึงน้ำไฟฟ้าแก๊สหูงต้มและการดำเนินชีวิตของทุกๆคน ครูเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นปัญหาที่ทุกคนพบมาจากพลังงานเพื่อชีวิตทั้งนั้นไม่ว่าน้ำมันแกส๊สไฟฟ้าและน้ำเอาละ่ะมานั่งกันทางนี้ครูมีอะไรจะเล่าให้ฟังขณะน,นี้พลังงานหลักคือน้ำมันดิบทั่วทั้งโลกกำลังขาดแคลนและมีราคาสูง ส่วนใหญ่กลุ่มประเทศตะวันออกกลางเป็นผู้กำหนดราคาน้ำมันและจะหมดเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครทราบพ,พอน้ำมันแพงก็มีผลกระทบต่อการคะมนนาคมการขนส่งการผลิตกระแสไฟฟ้าการผลิตน้ำประปาการเดินเรือการประมงและอีกมากมาย เพราะฉะนั้นอย่ากโกรธหรือเสียใจว่าไม่ได้ไปเที่ยวซื้อของแพงกินอาหารไม่อิ่มเอาอย่างนี้ดีไหมครูว่าเรามาหาวิธีคิดกันดีกว่าว่าจะใช้พลังงานให้ประหยัดอย่างไรเพื่อที่เราจะได้มีพลังงานไว้ใช้ได้นานๆเด็กๆนิ่งไปสักครู่แล้วผลัดกันพูดว่า ถ้าแสงยังสว่างพอมองเห็นก็ไม่ควรเปิดไฟครับไฟดวงไหนที่ไม่ใช้ก็ปิดค่ะอย่าเปิดน้ำทิ้งขณะถูสบู่หรือแปลงฟันให้ปิดน้ำเสียก่อนแล้วค่อยเปิดใหม่ครับขึ้นรถเมหรือเดินบ้างไม่ต้องนั่งรถส่วนตัวตลอด ก่อนออกจากห้องปิดไฟปิดพัดลมเสียก่อนถ้าขึ้นอาคารชั้นเดียวหรือสองชั้นควรเดินขึ้นบันไดไม่ใช้ลิฟต์จะได้ช่วยบริหารร่างกายทำให้หัวใจแข็งแรงด้วยครับขี่จักรยานครับถ้าไประยะทางใกล้ๆไม่ใช้รถยนต์ไปทางเดียวกันนั่งรถรวมกันไปผลัดกันขับคนละวันครับ เวลาต้มน้ำต้องคอยดูครับพอน้ำเดือดปิดเตาทันทีจะได้ไม่เปลืองแก๊สต้องเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ห้าเพราะช่วยประหยัดไฟครับเปลี่ยนหลอดไฟเป็นหลอดประหยัดค่าอย่าเปิดปิดตู้เย็นบ่อยหรือเปิดทิ้งไว้นานๆครับเตรียมผ้าที่จะรีดให้พร้อมแล้วรีดในคราวเดียวกัน นักเรียนช่วยกันสรุปเรื่องพลังงานและเขียนบนกระดานดังนี้พลังงานคือชีวิตถ้าเรามีวินัยในการใช้โดยคิดให้รอบคอบก่อนใช้ทุกครั้งเราจะมีพลังงานใช้ไปอีกนานก่อนหมดเวลานักเรียนช่วยกันแต่งคำขวัญแล้วนำไปติดไว้หน้าห้องประหยัดไฟคนละนิด ช่วยเศรษฐกิจของบ้านเมืองน้ำไฟมีคุณค่าโปรดอย่าใช้ให้สิ้นเปลืองประหยัดน้ำประหยัดไฟช่วยชาติไทยพัฒนาพลังงานคือชีวิตรู้จักคิดรู้จักใช้ได้คุณค่าบทอ่านเสริมใช้โทรทัศน์ ให้ประหยัดค่าไฟฟ้าข้อควรปฏิบัติในการใช้โทรทัศน์ให้ประหยัดค่าไฟฟ้าเลิกเปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้โดยไม่มีคนดูเลิกปรับจอโทรทัศน์ให้สว่างเกินความจำเป็นเพราะหลอดภาพจะมีอายุการใช้งานสั้นและสิ้นเปลืองไฟเลิกเปิดโทรทัศน์หลายเครื่องเพื่อดูเรื่องเดียวกัน ในเวลาเดียวกันเมื่ออยู่ในบ้านเดียวกันหรือในอาคารเดียวกันยกเว้นกรณีจำเป็นเลิกเปิดโทรทัศน์ล่วงหน้าเพื่อรอดูรายการที่ชื่นชอบเปิดดูรายการเมื่อถึงเวลาออกอากาศเลิกเปิดโทรทัศน์โดยต่อสายผ่านเข้าเครื่องเล่นวีดีทัศน์ เพราะต้องสิ้นเปลืองไฟฟ้าให้กับเครื่องเล่นวีดีทัศน์โดยไม่จำเป็นเลิกปิดโทรทัศน์ด้วยรีโมทคอนโทรลเพราะเปลืองไฟเมื่อจะปิดควรปิดสวิตช์ที่ตัวเครื่อง